สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวเศรษฐกิจประจำวันที่ 7 สิงหาคม ผมจะพาทุกท่านไปติดตามประเด็นที่น่าสนใจทั้งในระดับโลก และในมุมที่ส่งผลกระทบต่อการลงทุน มาติดตามกันครับว่าวันนี้มีประเด็นใดน่าจับตามองบ้าง ข่าวที่ 1 สหรัฐเพิ่มภาษีนำเข้าสินค้าจากอินเดีย 25%ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหาร เพื่อเพิ่มภาษีนำเข้าสินค้าจากอินเดียอีก 25%โดยให้เหตุผลว่าอินเดียยังคงซื้อน้ำมันจากรัสเซีย ซึ่งการกระทำของรัสเซียต่อยูเครนนั้น เป็นภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา ภาษีใหม่นี้จะมีผลภายใน 21 วัน และซ้อนทับกับภาษีที่มีอยู่เดิม อีกทั้งยังมีแนวโน้มที่จะใช้มาตรการลักษณะเดียวกันกับประเทศอื่น ๆ ที่ยังนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย ข้อสังเกต การดำเนินการดังกล่าวอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อการค้าอินเดียสหรัฐ และอาจมีผลกระทบต่อราคาสินค้านำเข้าในอนาคต ข่าวที่ 2 HSBC ชี้กำไรบริษัทในดัชนี S&P 500 สูงกว่าคาด HSBC รายงานว่าผลประกอบการของบริษัทในดัชนี S&P 500 ไตรมาสล่าสุด ออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้ โดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยีและการเงินที่ได้รับแรงหนุนจากกระแส AI อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม การฟื้นตัวของผลกำไรยังคงจำกัดอยู่ในบางกลุ่ม ขณะที่กลุ่มสินค้าอุปโภคและสุขภาพ ได้รับผลกระทบจากภาษีและกฎเกณฑ์ใหม่ทำให้กำไรของบริษัทในกลุ่มนี้ถูกปรับลดลง ข้อสังเกต นักลงทุนควรจับตามองกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีความยืดหยุ่นสูง และได้รับประโยชน์จากนวัตกรรมเทคโนโลยีในระยะยาว ข่าวที่ 3 Barclays ระบุว่า Big Tech เป็นแรงขับเคลื่อนหลักของตลาด Barclays เปิดเผยว่ากลุ่ม Big Tech ยังคงมีบทบาทสำคัญในการผลักดันผลกำไรของ S&P 500 โดยผลประกอบการของบริษัทเหล่านี้ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้อย่างมีนัยสำคัญ ทำให้ประมาณการ EPS 2025 ถูกปรับเพิ่มขึ้น แม้ว่า 2 ใน 3 ของบริษัทในดัชนี รายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ดีกว่าคาด แต่กลุ่มที่ไม่ใช่เทคโนโลยี กลับเริ่มมีสัญญาณการเติบโตที่ชะลอตัวลงบ้าง และบางกลุ่มยังเผชิญกับการปรับลดประมาณการกำไร ข้อสังเกต ขณะที่กลุ่ม Big Tech ยังคงมีแนวโน้มที่แข็งแรง แต่การกระจายความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนยังคงเป็นสิ่งสำคัญ ข่าวที่ 4 ความไม่แน่นอนทางภาษีคลี่คลาย แต่เศรษฐกิจยังเผชิญแรงกดดัน Barclays มองว่าแม้ความไม่แน่นอนของนโยบายภาษีในสหรัฐจะลดลงทำให้ภาคธุรกิจสามารถวางแผนลงทุนได้ง่ายขึ้น แต่เศรษฐกิจโดยรวมยังคงมีแรงกดดัน ปัจจัยสำคัญคือสัญญาณอ่อนตัวในตลาดแรงงาน ภาคบริการ และการลงทุน รวมถึงความเสี่ยงที่เงินเฟ้ออาจเร่งตัวขึ้นในช่วงถัดไป นักลงทุนจึงเริ่มคาดการณ์ว่า ธนาคารกลางสหรัฐอาจพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ย หากเงินเฟ้อไม่กลับมาสูงขึ้นอีกครั้ง ข้อสังเกต แม้นโยบายจะเริ่มมีเสถียรภาพ แต่ความผันผวนยังมีอยู่ โดยเฉพาะจากปัจจัยทางการเมืองระหว่างประเทศ ข่าวที่ 5 Nvidia ยืนยันว่าไม่มีระบบควบคุมในชิป พร้อมเตรียมกลับมาขายชิปในประเทศจีน Nvidia ได้ออกมาชี้แจงว่าชิปของบริษัทไม่มีการฝัง backdoor Kill Switch หรือฟีเจอร์ควบคุมติดตามระยะไกลตามที่มีกระแสข่าวในสหรัฐ พร้อมปฏิเสธแนวคิดที่จะเพิ่มระบบควบคุมพิเศษดังกล่าว โดยให้เหตุผลว่าอาจเป็นการลดความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของเทคโนโลยีสหรัฐ ในขณะเดียวกัน Nvidia ยังเตรียมกลับมาขายชิป H20 ในประเทศจีนอีกครั้ง หลังสถานการณ์ความตึงเครียดทางการตราค้าระหว่างจีนสหรัฐ เริ่มคลี่คลาย ข้อสังเกต Nvidia กำลังพยายามรักษาสมดุล ระหว่างการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล และการดำเนินธุรกิจในตลาดต่างประเทศอย่างระมัดระวัง วันนี้เราได้เห็นภาพรวมของทั้งนโยบายต่างประเทศ กำไรบริษัทจดทะเบียน ไปจนถึงความเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ผู้ลงทุนและผู้ติดตามเศรษฐกิจ ควรจับตาปัจจัยเหล่านี้อย่างใกล้ชิด เพื่อประกอบการวิเคราะห์และตัดสินใจในอนาคตครับ หากชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป เนื้อหาในคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลทั่วไป ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน